สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ArinFood Channel ในวันนี้นะคะ ก็จะชวนเพื่อนๆ มาทำเมนูต้มโคล้งปลาดุกย่างกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ ลินก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะก็จะประกอบไปด้วยข่าหั่นแว่นค่ะ ตะไคร้หั่นแฉลบนะคะ ใบผักชีฝรั่งหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ใบกระเพราค่ะ ใบมะกรูดนะคะ หอมแดงค่ะ พริกแดงจินดานะคะ กระเทียมซอยเป็นแผ่นๆค่ะ มะเขือเทศสีดานะคะ ปลาดุกย่างค่ะ สำหรับปลาดุกย่างนะคะ ลินก็ซื้อมาจากตลาดนะคะ เป็นไม้ค่ะ เขาเสียบไม้ขายนะคะ ก็ตัวละประมาณ ห้าสิบ บาทนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำมาแกะเฉพาะเนื้อ แล้วก็นำไปย่างบนกระทะอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนย่างบนกระทะนะคะ ก็ให้เพื่อนๆใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ เขาจะได้ย่างได้ง่ายขึ้นค่ะ เห็ดฟางนะคะ น้ำเปล่าค่ะ ส่วนผสมนะคะ ส่วนที่สองก็จะประกอบไปด้วยพริกแห้งคั่วค่ะ พริกป่นนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะนาวค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำต้มโคล้งปลาดุกย่างพร้อมๆกันเลยจ้า เดี๋ยวอลินจะนำเห็ดฟางมาผ่าซีกเตรียมไว้ก่อนนะคะ ตามตำรายาแผนโบราณนะคะ เขาก็จัดให้เห็ดฟางเป็นสมุนไพรที่มีรสหวานเย็นค่ะ มีสรรพคุณช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง บำรุงโลหิต แล้วก็ยังช่วยย่อยอาหาร บำรุงตับ แล้วก็แก้ร้อนในได้ด้วยค่ะ สำหรับเครื่องต้มโคล้งของเรานะคะ อลินก็จะนำมาคั่วในกระทะก่อนค่ะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะนิดนึงนะคะ เวลาคั่วเขาจะได้สุกง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สีเขาจะได้สม่ำเสมอด้วยค่ะ ไม่กระดำกระด่างนะคะ อลินก็จะใส่เครื่องต้มโคล้งนะคะ ลงไปในกระทะค่ะ เริ่มจากตะไคร้นะคะ ข่าค่ะ กระเทียมนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ สำหรับมะเขือเทศนะคะ อลินก็จะนำมาคั่วค่ะ แต่ว่าจะคั่วทีหลังนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศเขามีน้ำเยอะนะคะ แล้วก็สุกง่ายค่ะ จะไม่นำมาคั่วรวมกันค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเครื่องสมุนไพรของเราจะสุกนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำขึ้นจากกระทะเทใส่จานพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวอลินก็จะนำมะเขือเทศนะคะ ไปย่างในกระทะต่อเลยค่ะ ก็จะผ่าซีกเขาด้วยนะคะ เขาจะได้สุกง่ายขึ้นค่ะ ย่างไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะสุกค่ะ แล้วก็นำขึ้นจากกระทะนะคะ เทใส่ชามพักไว้ก่อนค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เตรียมเครื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อลินก็จะเทน้ำเปล่าลงไปในหม้อนะคะ ปริมาณสี่ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้กระเทียมหอมแดงคั่วนะคะ ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกแห้งคั่วนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ และก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ฉีกใบมะกรูดใส่ไปด้วยนะคะ จะได้หอมๆค่ะ ใส่มะเขือเทศย่างลงไปเลยจ้า ตามด้วยเห็ดฟางนะคะ อลินก็จะต้มเห็ดฟางไม่นานนะคะ เพราะว่าเขาจะค่อนข้างสุกง่ายค่ะ เติมน้ำมะนาวลงไปค่ะ เพื่อนๆอาจจะใส่น้ำมะนาวไว้ในชามตอนตักเสิร์ฟก็ได้นะคะ ตามด้วยปลาดุกค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบกระเพราค่ะ ตามด้วยผักชีฝรั่งนะคะ โรยพริกนะคะ ปิดไฟ ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ แล้วก็ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟร้อนๆได้เลยจ้า สูตรที่อลินนำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็จะไม่เผ็ดมากค่ะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ หากที่บ้านนะคะ มีผู้สูงอายุอยู่ ก็ลองนำสูตรนี้ไปทำให้ท่านทานดูนะคะ แต่ถ้าใครนะคะชอบทานเผ็ดๆ ก็ให้เติมพริกป่น หรือว่าพริกแห้งคั่วนะคะ หรือไม่ก็พริกแดงจินดาเพิ่มเข้าไปค่ะ จะได้แซ่บมากขึ้นเลยจ้า อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ